สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาคุยเนาะค่ะว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้มาอยู่เยอรมัน จริงๆ แล้วประเทศเยอรมันเป็นประเทศที่สวยค่ะ ยอมรับว่าสวย แล้วก็เป็นประเทศระดับโลกที่รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ได้ดีมาก เสียนว่าข้อยนี่สิลงดูเลยคือสิ่งแวดล้อมนะคะ ของเยอรมัน ดอกไม้ ป่าไม้ เขารักษาดีค่ะ ยอมรับว่าเขารักษาดี ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ข้อยอยากให้ประเทศไทยมีเนาะค่ะ แต่ประเทศไทยรักษาระบบสิ่งแวดล้อม ระบบนิเวศได้ดีแบบนี้ แต่ก็คือว่าล่ะค่ะ ในเมื่อเราเป็นแค่บุคคลหนึ่งที่บ่สามารถสิไปเปลี่ยนอิหยังได้ แต่ว่าเราสามารถที่สิพาตัวเองมาอยู่ในประเทศที่เขารักษา ที่เขาเฮ็ดไว้ดีแล้วได้เนาะค่ะ ก็เลยสิอยากมาเว้ากับลูกหลาน หรือว่าเด็กรุ่นใหม่ที่อยากมาอยู่นี่เนาะค่ะ จะมาเว้าหนทางว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้มาเยอรมันได้เนาะค่ะ ก็ง่ายๆ คันคือคนที่แต่งงานน่ะบ่มีข้อแม้ดอกค่ะ คันเจ้ามีแฟนเป็นคนเยอรมัน หรือว่าคบคนเยอรมันแล้วแต่งงานมาอยู่เยอรมันก็ได้วีซ่า มันสำคัญที่วีซ่าค่ะ ได้วีซ่ามาอยู่นี่ ได้วีซ่าถาวร หรือว่าอาจสิต่อวีซ่าอยู่ แล้วก็มีโอกาส มีช่องทางในการทำงานง่ายค่ะ แต่ว่าสำหรับคนที่บ่ได้แต่งงานเนาะค่ะ สำหรับคนที่ว่าอยากมาทำงาน อยากมาใช้ชีวิตก่อน บ่ทันได้มีแฟน บ่ทันได้เจอไผที่ถูกใจ อยากมาใช้ชีวิตโสดๆ สวยๆ เลือกได้จั่งซี้ค่ะ มันก็สิมีกับหนุ่มสาวออฟฟิศ ก็คือว่าล่ะค่ะ มาโดยวิธีการทำงานก็ต้องมีวีซ่าทำงาน คันบางคนว่า โอ้ย ข้อยทำงานบ่ได้ดอก ข้อย ก็คือว่าล่ะค่ะ ข้อจำกัดสำหรับบริษัทใหญ่ๆ อย่างซีเมนต์ อย่างอิหยังจั่งซี้ คันเราบ่เจ๋งจริงก็ <laughs> แย่งตำแหน่ง แย่งโต๊ะทำงานได้ยากเนาะค่ะ ก็มีอีก สำหรับวัยรุ่นที่อยากให้มา ที่อยากแนะนำมากเลยเนาะค่ะว่า บางคนก็อาจสิว่ามาเรียนภาษา เรียนภาษาเจ้าก็ทำงานบ่ได้ดอกค่ะ การที่เจ้าสิเอาวีซ่ามาเรียนภาษาปีหนึ่งมาทำงานนำนี่ยาก สิ่งที่ข้อยอยากให้วัยรุ่นมานำก็คือว่า เด็กน้อยอายุบ่เกิน วัยรุ่นอายุบ่เกิน 27 ปีนะ มันสิมีงานหนึ่งที่ว่าสิเฮ็ดให้เจ้าสามารถต่อวีซ่าได้ คืองานออแพร์ งานเลี้ยงเด็กน้อย เลี้ยงลูกให้คนเยอรมัน อันนี้มันที่ข้อยอยากแนะนำให้ก็คือว่า มันเป็นทางที่ง่ายที่สุด แต่ว่าเจ้าก็ต้องมีความอดทนเด้อค่ะ มีความอดทนว่าสิมาเลี้ยงเด็กน้อย เจ้าสิมีบ้านอยู่โดยบ่ต้องเสียค่าเช่าบ้าน มีบ้านอยู่ บางครอบครัวก็สิอาจสิค่ากินค่าอยู่อิหยังเขาให้ มีให้นำจั่งซี้ค่ะ มันลดปัญหา ลดภาระในการต้องเสียค่าเช่าบ้านให้หมู่เจ้าพร้อม เด็กน้อยอายุบ่เกิน 27 ปี แล้วทีนี้มันสิมีทางซิกแซกไปเนาะค่ะ มันสิมีทางซิกแซกไปได้ บางคนก็อาจสิหวังว่ามาเรียนภาษาแล้ว ข้อยก็สิสามารถ คิดเด้อค่ะ ที่ว่าข้อยบ่แนะนำให้มาเรียนภาษา ญ้อนว่าเจ้ามาเรียนภาษา เจ้าต้องเช่าบ้านอยู่ ตรงนี้ล่ะ เจ้ามีเงินบ่ พ่อแม่เจ้าสิส่งเจ้าได้บ่ว่าเช่าบ้านอยู่ เอาอย่างง่ายๆ การคำนวณว่าถูกที่สุดการเช่าบ้านอยู่ในเมืองของเยอรมันที่ว่าเมืองใหญ่ๆ จั่งซี้ บ่ต่ำกว่าเดือนละ 3-4 หมื่น ตีเป็นเงินไทย 2-3 หมื่น 3-4 หมื่น เว้าไปจั่งซี้เลย คือรวมทั้งค่าเสียส่วนกลาง ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเช่าบ้าน ไหนสิค่าโรงเรียนภาษา ไหนจะค่ากินค่าอยู่เจ้า ตรงนี้เจ้าต้องยอมรับว่าคนที่สามารถบอกว่ามาเรียนภาษาแล้วข้อยสิหางานซ่อมหม่องหั้นหม่องนี้ เป็นไปได้ในฐานะที่ว่าเจ้าเป็นลูกคนรวย พ่อแม่เจ้าพร้อมที่สิซัพพอร์ตเจ้าเท่านั้น สำหรับคนที่ว่า โอเค บ่อยากให้เดือดร้อนเงินพ่อแม่หลาย บ่อยากให้มีค่าลงทุนหลาย สำหรับสาวๆ วัยรุ่น หรือว่าคนที่อยากมาใช้อยู่นี่ ทางเดียวที่ว่าเจ้าสิไต่เต้าไปได้ง่ายกว่า คือออแพร์ คือพวกมาเลี้ยงเด็ก บางคนก็อาจสิมองว่าออแพร์นี่ยากอยู่ดอก เลี้ยงเด็กครบปีหนึ่งแล้วจะต้องกลับไปก่อน เพื่อที่สิต่อวีซ่าขอมาใหม่ ในขณะที่โฮสต์ก็คือครอบครัวที่เจ้ามาอยู่เนี่ย เขาต้องเซ็นรับรองจั่งซี้ค่ะ มันก็ต้องสู้ถึงที่สุดค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคันสิอยู่ในประเทศที่เจริญแล้วเนี่ย ยาก ก็คือเรื่องวีซ่าว่าจะสิต่อได้หรือบ่ได้ แต่ว่าข้อยมีหมู่เป็นคนอินโดนีเซียคนหนึ่ง พ้อกันที่โรงเรียนสอนภาษา นางก็สุดยอดเด้อค่ะ นางก็สุดยอดที่ว่านางเป็นมาเลี้ยงเด็ก แล้วก็ลักษณะเลี้ยงเด็กเขานี่ เขาบ่ให้เจ้าอยู่นำกับเด็กหมดมื้อดอก บ่แม่นว่า 24 ชั่วโมงเจ้าสิบ่มีเวลา คนไทยสิย้านอย่างหนึ่งว่า มาเลี้ยงเด็กก็ส่ำมาเป็นคนใช้ บ่แม่นค่ะ เจ้าบ่แม่นคนใช้ เจ้าต้องเข้าใจใหม่เด้อว่า ในประเทศพัฒนาแล้วอย่างเยอรมันเนี่ย การที่เจ้ามาเลี้ยงเด็ก เจ้าคือมีหน้าที่เลี้ยงเด็ก แล้วประเทศเยอรมันให้ความสำคัญกับเด็ก พ่อแม่เขาบ่ปล่อยให้ลูกเขาอยู่นำเจ้า 24 ชั่วโมงดอก เขาสิมีหน้าที่แค่ว่า เจ้าตื่นเช้าขึ้นมานี่ อาจสิมีข้อตกลงว่าเจ้าเฮ็ดกับข้าวให้เด็กหรือบ่เฮ็ด จั่งซี้ค่ะ เขาบ่ปล่อยให้เด็กอยู่ในความดูแลเจ้า ไว้ใจเจ้าขนาดนั้นเด้ ลางบ้านแม่ก็อาจสิตื่นมาเฮ็ดกับข้าวให้ลูกกินข้าวแล้ว ให้เจ้าไปส่งลูกเขาไปโรงเรียน แล้วก็ยามบ่ายเจ้าไปรับลูกเขากลับมาจากโรงเรียนแค่นี้ เพราะว่าแม่เขาจะต้องมีเวลามาอยู่กับลูกเขาอีก แม่เขาทำงาน อันนี้คือว่าพ่อแม่ทำงานทั้งสองคน เขาถึงหาคนมาเลี้ยงลูกให้ช่วงที่ว่าเขาไปทำงาน เพราะฉะนั้นการที่เจ้าเป็นมาวีซ่าออแพร์ คันเจ้ามักสรรหาความก้าวหน้า เจ้าเว้ากับโฮสต์เจ้าว่า ขอข้อยไปเรียนช่วงที่เด็กน้อยอยู่โรงเรียน เพราะว่าโรงเรียนสอนภาษา เจ้าบ่ได้ไปเรียนหมดมื้อเด้อค่ะ เจ้าเรียนมื้อละ 2-3 ชั่วโมง จากช่วงเช้า 9 โมงถึงบ่ายจั่งซี้ค่ะ ถึงเที่ยงถึงบ่ายจั่งซี้ จบในแต่ละมื้อ เพราะฉะนั้นช่วงที่ก่อน 9 โมงนี่เจ้าไปส่งเด็กน้อยไปโรงเรียน เด็กที่เจ้าดูแลนี่เจ้าส่งไปโรงเรียน แล้วเจ้าก็กลับบ้านมาไปเรียนหนังสือ 2-3 ชั่วโมง แล้วเจ้าก็ไปเลิกบ่ายเจ้าไปรับเด็กน้อยกลับมา เจ้าอาจสิอยู่เป็นเพื่อนเด็กน้อยแค่ 5 โมง 6 โมงแลง หลังจากนั้นพ่อแม่เขาสิมาอยู่นำลูก เขาสิเข้าสู่ระบบครอบครัว แล้วเจ้าสิมีเวลาทำการบ้าน เจ้าก็สิมีเวลาเป็นโลกส่วนตัวเจ้า แต่เจ้าอยู่นำเขานั่นค่ะ เจ้าอาจสิมีห้องห้องหนึ่งอยู่บ้าน แต่ว่าเจ้าบ่แม่นมาเป็นคนรับใช้ ข้อยก็บ่เข้าใจคือกันว่า บางคนก็อาจสิย้านว่าเจ้าของมาเป็นคนรับใช้ การมาเลี้ยงเด็กน้อยในเยอรมันบ่แม่นมาเป็นคนรับใช้เด้อค่ะ เจ้ามาเจ้าอาจสิมีโอกาสหาความเจริญก้าวหน้า อย่างที่ข้อยบอกว่า ลางคนก็อาจสิเข้าใจว่า เออ จบปีหนึ่งแล้วเจ้าต้องกลับ ภายในปีหนึ่งนั้น อิหยังก็เกิดขึ้นได้ค่ะ อิหยังก็เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น เจ้าอาจสิหาแฟนได้ เจ้าอาจสิพยายามเรียน คือที่ข้อยสิยกตัวอย่างให้ฟังนี่ก็คือว่า เด็กน้อยคนอินโดนีเซียมาตอนอายุ 20 ปกติแล้ว 1 ปีมันต้องกลับ มันบ่กลับ มันก็นี่แหล้วให้โฮสต์ส่งเรียนหนังสือ เพราะว่าการเรียนนี่ก็คือการเรียนภาษานี่ก็อาจสิมีค่าธรรมเนียมเนาะค่ะ มันให้โฮสต์จ่ายค่าเรียนให้ แล้วก็ขอเขาไปเรียนช่วงเช้า คือบ่เฮ็ดให้เสียงานนะคะ ปกติแล้วคันคนมาเป็นออแพร์ซื่อๆ ก็คันลูกเขาไปโรงเรียนจั่งซี้ เจ้าก็ว่าง เจ้าสินอนอยู่ซื่อๆ เฮ็ดหยัง ในเมื่อเจ้าความมุ่งมั่นของเจ้าต้องการที่สิมาอยู่เยอรมันเนาะค่ะ เจ้าไปเรียนหนังสือ คือคนอินโดนีเซียเนี่ย ที่ข้อยยอมรับเลยว่ามันเก่ง เด็กน้อยอายุ 20 มาเนี่ย มันเรียนแล้วก็หมดเวลาวีซ่ามันปีหนึ่งหมดของออแพร์ มันบ่กลับ มันสู้ด้วยตัวเอง มันบ่กลับ บางคนก็สิอาจเป็นโอเวอร์วีซ่า บ่กลับ เจ้าสิติดแบล็คลิสต์ มันบ่กลับ มันเฮ็ดวิธีนี้ มันไปต่อวีซ่าที่ Ausländeramt ก็คือกระทรวงสำหรับต่อวีซ่าให้คนต่างชาติเนี่ย มันสิเถียง มันสิไปเถียงกับเจ้าหน้าที่ มันสิแสดงทุกอย่างเลยว่านี่ ข้อยยังเรียนหนังสืออยู่ ข้อยทำงานออแพร์ เจ้าของฟามิเลียนี่ก็เซ็นให้ข้อยว่าข้อยมีหม่องอยู่นะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยว่า การที่เจ้าสิมาอยู่หม่องนี้ เจ้าต้องมีหม่องอยู่นะ โฮสต์เขาก็เซ็นให้อยู่ว่าข้อยมีบ้านอยู่นี่ ข้อยเรียนหนังสือ เจ้าต่อวีซ่ามาให้ข้อยแหม เจ้าบ่ต่อข้อยบ่กลับเด้ มันสิไปเถียง มันสิเอาโชว์ ไปโชว์ ต้องต่อสู้ การมาอยู่ต่างประเทศแน่นอนค่ะ มันต้องต่อสู้ บ่แม่นหมู่เจ้าสิคิดว่าสิมาอยู่แบบสำบาย คันหมู่เจ้าบ่แต่งงาน คันหมู่เจ้าบ่เจอคนดี ผู้ชายดี อันนี้ข้อยเว้าในฐานะที่ว่าหมู่เจ้าบ่ได้มาแต่งงานเนาะค่ะ หมู่เจ้ามาในวีซ่าอื่นที่อยากอยู่ในเยอรมัน มันก็สิเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยไปเรื่อย จนมันเรียนจบระดับ B2 หรือ B2 ในภาษาเฮาเว้าเนาะค่ะ ระดับ B2 มันเรียนจบแล้ว มันเฮ็ดเรียนอาชีพไปต่ออีก ตลอดเวลาที่มันอยู่นี่ 4 ปีมันบ่กลับประเทศเลย แล้วมันเรียนตั้งใจเรียน แล้วมันก็สิเรียนหม่องหั้นหม่องนี้ มันสิเอาหลักฐานไปต่อวีซ่า ข้อยบ่กลับ ข้อยเรียน ข้อยเฮ็ด Ausbildung ข้อยเรียนอาชีพอยู่ จนเรียนจบสายอาชีพ อันนี้ล่ะ สมัครงาน ดูแลผู้เฒ่าในบ้านพักคนชรา ได้วีซ่า ขอวีซ่าถาวรได้เลย ข้อยถึงบอกว่า คันอยากลูกหลานหรือว่าคนไทยที่อยากมาอยู่ประเทศที่เจริญแล้ว สิ่งหนึ่งเด้อ คันหมู่เจ้าบ่อยากมาแต่งงาน คันหมู่เจ้าบอกว่า เออ ข้อยยังอยากใช้ชีวิตวัยรุ่น ข้อยยังอยากนั่นอยู่ แต่ข้อยอยากมาอยู่ประเทศที่เจริญแล้ว มันมีสองทางเท่านั้นล่ะค่ะ คันหมู่เจ้าบอกว่าหมู่เจ้ามาเรียน หมู่เจ้าต้องคำนวณเด้อค่ะ ว่าพ่อแม่หมู่เจ้าส่งได้บ่ ค่าครองชีพบ่ต้องเว้าถึงค่ะ คือจั่งข้อยบอกนี่แหล้ว ระดับธรรมดา เจ้าเตรียมไว้โลดแค่ค่าเช่าบ้านแต่ละเดือนน่ะ 3-4 หมื่นน่ะ บ่ทันได้รวมค่ากิน ค่าชีวิตประจำวัน แค่ค่าเช่าบ้านธรรมดา บ่ทันได้รวมค่าเรียนน่ะ คันหมู่เจ้าบอกว่า โอ๊ย ยาก บ่มีทาง เจ้าต้องมาด้วยวิธีนี้ที่ข้อยแนะนำก็คือ ออแพร์ หรือว่าอาชีพมาเลี้ยงเด็กน้อย เลี้ยงลูกให้คนเยอรมันที่มันสิมีดอกค่ะ คันไผอยากมาเรียนออแพร์นี่ ติดต่อมาเลย ข้อยมีคนรู้จักที่เพิ่นเป็นคนหาบ้านที่ต้องการเด็ก คนเลี้ยงเด็กให้ แต่ว่าเจ้าก็ต้องเรียนจบระดับ A1 หรือ A1 มาก่อน ภาษาต้องได้แหน่จั่งซี้ค่ะ แต่ข้อยมองว่าเด็กน้อยน่ะ หมู่เจ้าหัวไวอยู่แล้ว คันหมู่เจ้าอยากมาวิธีนี้แล้วก็มาใช้ประสบการณ์ ผู้ลางคนก็อาจสิมาโดยวีซ่าออแพร์ มาเลี้ยงเด็กเนี่ยปีหนึ่งก่อน อยู่ได้หรือบ่ได้ ก็เป็นแนวทางที่ว่าหมู่เจ้าสิตัดสินใจต่อไป แต่ว่าในช่วงมาเรียนเนี่ย ก็คือบอก อย่ามานอนเล่นซื่อๆ ยามลูกเขาไปเรียน เจ้าต้องศึกษา ไขว่คว้าหาความรู้เพื่อที่จะอัปให้ประเทศเยอรมันยอมรับเจ้าได้ว่า เจ้าสิมาอยู่นี่แบบคนมีคุณภาพ บ่แม่นมาอยู่นี่แบบพอให้เวลาผ่านไปแล้วเป็นคนของเขา แล้วเขาสิเลี้ยงเจ้า บ่แม่นค่ะ มาในประเทศที่เจริญแล้วเนี่ย หมู่เจ้าต้องสู้อย่างเดียว สู้มากๆ ซึ่งข้อยถึงบอกว่า กับเด็กน้อยจบปริญญาตรีมา ก็บ่แม่นว่า อุ๊ย ข้อยมาเลี้ยงลูก ข้อยเป็นคนใช้ หมู่เจ้าว่าอย่าไปคิดจั่งซั้น คันคิดจั่งซั้น หมู่เจ้าบ่มีทางเปิดกว้างไปได้ มาอยู่ประเทศที่เจริญแล้ว เขามีดอกว่าเอิ้นหมู่เจ้าคนใช้ คันหมู่เจ้าบ่สมัครมาเป็นคนใช้โดยเฉพาะ แล้วคนเยอรมันเขาก็บ่ต้องการคนใช้ เพราะว่า ทุกอย่างมันเป็นค่าใช้จ่ายที่แพงมาก เขาบ่เอาหมู่เจ้ามาเป็นคนใช้ง่ายๆ เด้อ เขาถือสิทธิมนุษยชน เจ้ามาเลี้ยงเด็กน้อย เจ้าก็มีแค่หน้าที่เลี้ยงเด็กน้อย เจ้าบ่ได้มาเฮ็ดงานบ้านซักผ้า นอกจากรับผิดชอบของตัวเจ้าแล้ว เจ้าบ่ได้มาลักซักผ้าถูบ้านเฮ็ดบ้านให้เขาเด้อ หมู่เจ้าอย่าคิดจั่งซั้น เพราะว่าอย่างที่ข้อยเห็นแล้วก็คือว่าน้องคนหนึ่งที่ข้อยรู้จักคือกัน น้องฮักเลยแหละ แต่ว่านางบ่ได้มาเยอรมัน นางไปอยู่แคนาดา จบปริญญาตรีมา นางออกไปแคนาดาสู้ชีวิต เฮ็ดทุกอย่าง นางบ่ได้มายึดถือว่าจบปริญญาตรีแล้วข้อยต้องมานั่งทำงานออฟฟิศ ข้อยต้องโก้ ต้อง เพราะว่าปริญญาค้ำหัวข้อย บ่ คันคิดจั่งซั้นบ่มีทางได้ไปอยู่ประเทศที่เจริญดอกค่ะ แต่ว่าก็ฝากไว้เนาะค่ะว่าคันไผอยากมาออแพ คันไผอยากมาอยู่ประเทศที่เจริญแล้ว ข้อยมีคนรู้จักที่เพิ่นรับหาบ้านที่ต้องการเลี้ยงลูก โฮสต์ที่ต้องการเลี้ยงลูก เจ้าอาจสิมีค่าใช้จ่ายในการเริ่มต้นไปสมัครกับเพิ่น แน่นอนทุกอย่างมันต้องเป็นค่าใช้จ่ายค่ะ แต่ว่ามาฮอดแล้วก็บ่แม่นเจ้าสิมานั่งเป็นคุณนาย เป็นนั่น เจ้าต้องสู้เด้อค่ะ การที่มาอยู่ประเทศที่เจริญ ข้อยเน้น เน้น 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 เจ้าต้องสู้ เพราะว่าคันเจ้าเป็นสามารถสู้แล้วพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเจ้าสามารถทำงาน เจ้าเป็นคนที่มีคุณภาพในประเทศเขา ต่อไปเจ้าขอพาสปอร์ต ขอสัญชาติเขาได้แล้ว จนเจ้าเกษียณเจ้าสำบาย หรือเจ้าอาจสิมาสู้แล้ว มาสามารถคบคน หรือว่าอาจจะมาเจอเนื้อคู่อยู่นี่ อิหยังก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น อิหยังก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น สิ่งเดียวที่ก่อนที่สิอิหยังสิเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นในชีวิตเฮานี่คือการตัดสินใจ การตัดสินใจเท่านั้นเด้อค่ะ ฝากไปแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย